ตหารือกับท่านประธานสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกระผมท่านประธานครับ อำเภอแม่เปินเป็น อำเภอที่มี หนึ่งตำบลเท่านั้น ทั้งประเทศไทยมีสองแห่ง หนึ่งตำบลหนึ่งอำเภอท่านประธานครับพี่น้องประชาชน สองหมื่นหนึ่งพัน คน ความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในอำเภอแม่เปินก็คือ ยี่สิบห้า ปีมาแล้วที่ตั้งเป็นอำเภอ ไม่มีโรงพยาบาลประจำอำเภอครับท่านประธาน ทางกระทรวงสาธารณสุขไปดูที่แล้วดูที่อีกบอกว่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ผมรอมานานแล้วครับท่านประธานเพราะฉะนั้นเรียนท่านประธานฝากไปถึงพระนาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านนายแพทย์ชลชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีนะครับ ขอให้ ชาวอำเภอแม่เปินได้ โรงพยาบาลในสมัยของท่านเถอะครับเพื่อ สุขภาพอนามัยคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่เปินจะได้ดีขึ้นเรื่องที่สองท่านประธานครับ เกษตรกรความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรวันนี้มติคณะรัฐมนตรีบอกว่า พักชำระหนี้เกษตรกรธกสท่านประธานครับท่านประธานครับไม่เกิน วงเงินนะครับไม่เกิน สามแสน บาท ถ้าใครเกินไปแม้แต่หนึ่งบาทก็จะไม่ได้รับการพิจารณาท่านประธานครับปรากฏว่า วันนี้ สามแสน บาทนั้น ลูกค้าของธกสเนี่ยมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าเกษตรกรทั้งหมดเนี่ยที่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปคือเหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้รับการพิจารณาในการพักต้นพักชำระหนี้ ขอความกรุณาท่านประธาน ผ่านไปถึงพระนาท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินด้วยครับขอความกรุณาได้โปรดเห็นอกเห็นใจพี่น้องเกษตรกรซึ่ง ไม่ได้รับการพักชำระหนี้ตามนโยบายของรัฐบาลด้วยขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ